สวัสดีทุกคนอันนี้ก็คือจะมาพรีวิวปี2024 ใช่ปี2024 มาดูว่าปีหน้าจะมีอะไรบ้าง โอเค มา ช่วงแรกมันจะเหมือนกับประมาณว่าเรารู้สึกแบบรู้สึกติดแงก กับสถานการณ์ช่วงต้นว่าตอนแรกเราคิดว่าถ้าเกิดเรายังไม่มีความสุขกับชีวิตเราก็ยังกลัวอยู่ตลอดเวลาเหมือนแบบทำอะไรต่อไม่ถูกมันแบบติดไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยเจอแต่ปัญหามีแต่ความล้มเหลว คือเราเคยมีการคาดหวังว่า ปีหน้าหลังจากที่มันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อะมันน่าจะดีไม่ได้ดีตามที่เราคาดหวังไว้ทำให้รู้สึกแบบเสียใจอะไรเงี้ย ก็เรียกว่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครเขาเป็นคนตัดสินใจซะส่วนใหญ่คนหลายๆคนรู้สึกว่าไม่มีความสุขแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคมาอย่างมากมายเลยอยากแนะนำว่าช่วงแรกอะใช้ชีวิตโดยที่ทำให้มีความสุขมากที่สุดแม้ว่าจะทำอะไรสิ่งต่างๆเปิดโอกาสตัวเองทำสิ่งใหม่ๆเพื่อทำให้เราลืมหรือว่าลดความเครียดจากตัวของพวกเนี้ยให้มันลดน้อยลงหรือไม่ก็แบบหาทางออกใหม่ๆเลยตอนเนี้ยทุกคนน่ะเราเข้าใจนะว่ามันมีความโกรธเราไม่เห็นทางสว่างของการเปลี่ยนแปลงของครั้งนี้อะไรเงี้ยมีความรู้สึกกลัวด้วยเราก็กลัวว่าคนจะเป็นอย่างนั้นเกิดภาวะแบบเครียดหนักเกินไปก็ระวังเรื่องสุขภาพจิตสุขภาพใจด้วยส่วน part ครึ่งหลังจะมีผู้หญิงอะมาช่วยที่เขาจะมา take action เนี่ยก็คือจะมีเรื่องการเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆการให้โอกาสใหม่ๆเสนอแนวคิดต่างๆให้สำหรับคนในสังคมอะไรเงี้ยเพิ่มมากขึ้นมีการเสนอไอเดียนู่นนั่นนี่แล้วทำให้ทุกคนอ่ะเหมือนแบบว่าเฮ้ยสนใจคนเนี้ยเป็นคนดังอะไรเงี้ยที่มันขึ้นมาหนึ่งอย่างก็คือเรื่องการเงินการเงินอ่ะคือตอนนี้มันยังแบบนิ่งๆอะไรเงี้ย ตามปกติแต่ก็แนะนำว่าเก็บเงินไว้แน่นๆให้ดีเหมือนกันสร้างฐานให้มันรู้สึกว่าเงินอ่ะมันมีความมั่นคงก็คือไปลงทุนหรือว่าไปทำเป็นนู่นไปนี่แต่ว่าดูดีๆนะพยายามเอาเงินเนี่ยไปปลูกเป็นต้นไม้ให้แบบมีเงินงอกเงยมาศึกษาดีๆดูกันดีๆดูเชิงดูนิ่งๆอะไรเงี้ยศึกษาดีๆศึกษาเยอะๆแล้วก็ผู้หญิงอ่ะคนที่จะมาเป็นคนที่เสนอปัญหาที่แบบบอกว่าเนี่ยฉันน่ะมีมุมมองใหม่ๆอยากจะมานำเสนอนะเหมือนแบบมันได้ใจทุกคนน่ะใจกว้างรักอยากช่วยเหลืออะไรเงี้ย support สุดๆไปสรุปปีหน้าว่าเป็นจังใดนะคะสรุปช่วงต้นกลางปลายเนี่ยปีหน้าเนี่ย ช่วงแรกเราจะรู้สึกแบบท้อแท้มากมันแบบ ทรมานในจิตใจ ว่ามันโหดร้ายมากเพราะว่าขึ้น3ดาบนะจ๊ะ ขึ้น3ดาบถ้าเกิดในเรื่องเนี้ยคิดว่ามันน่าจะแบบมีอะไรทิ่มแทงในหัวใจอะไรเงี้ยคาดหวังแล้วเราก็ผิดหวังอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตกันด้วย ส่วนกลางเดือนเอ้ย กลางปีเนี่ย <laughs> ภาวะสะสมตั้งแต่ต้นปีที่แบบว่ามีความชิบหายมาแล้วขึ้น10ไม้มันหมายสำหรับคนที่ทำงาน คนในวัยทำงานว่าในช่วงเนี้ยทุกคนจะเครียดเรื่องการหาตังค์หาเงิน เครียดการเงินการงานอะไรเงี้ยว่าเราจะทำไงดีกับอารมณ์แม้ว่าปัญหาอะไรที่จะเกิดมา คือเราบางอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ อยากแนะนำว่าถ้าเกิดอันไหนอ่ะหาจุดกึ่งกลางที่มันสามารถดิวได้ทั้งสองฝ่าย ก็หยวนได้ก็หยวน ถ้าเกิดอันไหนรู้สึกว่าไม่ได้ มันยอมรับไม่ได้ก็เอาให้สุดปมบางอย่างอ่ะคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองตลอดเวลา เราสามารถให้คนอื่นมาช่วยก็ได้ หาคำแนะนำจากใครสักคนมาก็ได้ เพราะว่าเราเป็นห่วงเรื่องสุขภาพจิตมากเลย ช่วงกลางปีอ่ะมันน่าจะแบบมีคนเครียดเรื่อง งานแล้วก็เงิน มันมีอะไรที่จะแบบแผดเผาอ่ะ อันนี้แค่ความรู้สึกนะเหมือนแบบมีอะไรกำลังจะโดนเผาไหม้เป็นคบเพลิง แต่ว่าแค่เป็นไม้สุมกันเยอะๆที่เรารู้สึกนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนให้ปีหน้าเราต้องผ่านไปให้ได้กันนะทุกคน ส่วนปลายปีหน้า Princess of Cups ซึ่งมันในสำรับอื่นมันไม่มีนะ เป็นตัวนี้เป็นคือความฝันซึ่งถือว่าจบดีไพ่ใบนี้มันจะบอกถึงเกี่ยวกับการที่จะมีคนมาช่วยเหลือเรา หรือว่าสานฝันเราก็ได้ทำให้แบบว่ามีความเป็นจริงเพิ่มมากขึ้น เป็นใครก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีคนมาช่วยเหลือเรามาสานฝันเรา หรือว่าถ้าเกิดในด้านของทำครีเอทีฟอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าอาจจะมีเทรนด์ใหม่ๆมาหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือคร่าวๆสำหรับปีหน้าเนาะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้มากๆเลย ก็หวังว่าปีหน้าทุกคนจะผ่านกันไปได้รักษาสุขภาพ หลังจากคลิปนี้จะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นนั้นน่าจะอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะลง ไม่ใช่แบบว่าปิดช่องไม่ใช่อะไรนะ คือยังทำอยู่เพราะว่าไอตัวซีรีส์โตโต้เนี่ยมันยังไม่เสร็จ มันมีอุปกรณ์แต่ว่ามันจะ production ในการทำอ่ะมันจะ ยากนิดนึง เพราะว่า มีแค่ iPad กับโทรศัพท์อะไรเงี้ยคอมตอนนี้คือเราไม่มีคอม ในการที่จะทำ research อะไรเงี้ยเพราะตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ขอความกรุณาด้วยค่ะ ก็คือคลิปอาจจะออกช้าประมาณสัก ถ้าเกิดคลิปจะไม่ลงเลย ให้มากสุดคือครึ่งปี แต่เราพยายามที่จะทำคลิปแนวอื่น อยากจะทำแนวล็อกถ่ายให้ทุกคนมาดู คือตอนนี้ส่วนตัวอยากทำภาพจำตัวมากกว่า เพราะว่ามันมีรายละเอียดที่แบบว่าของโตโต้มันน่าสนใจ เนื้อหาข้อมูลที่แบบว่าเตรียมไว้มันอยู่ในคอม แล้วคอมไม่ได้เอามา คอมแบกไม่ได้อะไรเงี้ย ก็อยู่ต่างประเทศก็เรื่องชี้แจงให้ทราบ กราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมากๆเลย เจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า